ป๊าดพี่น้อง น้ำเต้าใหญ่ สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟซบุ๊กคนลำชีครับ ในส่วนของมื้อนี้ผมคนลำชีจะขอนำพี่นำน้องมารับชมในส่วนของพืชผลทางการเกษตรนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของผลิตผลทางการเกษตรนะครับ พี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่ในมือของคนลำชีนี่นะครับ พี่น้องว่าแม่นหยังฮู้บ่ครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของผลของน้ำเต้านะครับ พี่น้องนะครับ ย้อนแสงบ่ เดี๋ยวคนลำชีหมุนกล้องนิดนึงนะครับ ครับพี่น้องครับ ในส่วนของผลิตผลทางการเกษตรนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่ในมือของคนลำชีนี่ จะเป็นในส่วนของผลของน้ำเต้านะครับ พี่น้อง น้ำเต้านะครับ จะมีสองประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งก็คือตามที่เราเห็นอยู่ในภาพนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกท่อนหนึ่ง อีกตรงนี้จะเป็นท่อนหนึ่ง คล้ายๆ เราเห็นอยู่ในหนังหรืออยู่ในรูปภาพ อันนี้จะเป็นน้ำเต้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ทางพี่เขยนะครับ ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านนะครับ คนลำชีกะพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ตามที่ผมคนลำชีได้ถ่ายคลิปนะครับ ให้พี่น้องท่านผู้ชมได้ติดตามชมนะครับ อยู่ตรงสวนหน้าบ้านนะครับ จะเห็นเถาวัลย์หรือว่าเครือของน้ำเต้านะครับ กำลังออกผลออกหน่วยตะเปาะตะแปะที่คนลำชีให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่ได้ชมคลิปครั้งก่อนนั้นจะเห็นเลยนะครับว่าผลของน้ำเต้าส่ำนิ้วโป้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ส่ำหน่วยไข่นะครับ และปัจจุบันนี้นะครับก็หน่วยส่ำนี้แหละครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นหน่วยน้อยนะครับ ที่เรียกว่าบ่ทันได้อ่อนเกินไปแล้วก็บ่แก่เกินไปนะครับ พี่น้องนะครับ นี่คือน้ำเต้า เดี๋ยวคนลำชีจะให้เบิ่งอีกผลหนึ่งนะครับ พี่น้องนะครับ <coughs> นี่ครับ หลังจากที่ว่าเริ่มส่ำนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ พี่น้องนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้เริ่มแก่แล้วนะครับ ผลของเขาแก่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาบ่สามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ในการรังสรรค์หรือว่าทำเมนูอาหารได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาแก่เต็มที่แล้วนะครับ นอกจากที่ว่าเขาจะเก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์ข้างในนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูกในครั้งหน้าต่อไปนะครับ เดี๋ยวคนลำชีมีให้ชมอีกนะครับ ผลหนึ่งอีกหน่วยหนึ่งของน้ำเต้านะครับ ซึ่งใหญ่กว่านี้นะครับ พี่น้อง เดี๋ยวคนลำชีเอาให้เบิ่งนะครับ ฮึบ ฮึบ พูดละพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็เรียกได้ว่า เป็นผลแล้วก็ลูกที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ พี่น้อง อันนี้ก็ประมาณ 2-3 โลนะครับ นี่คือผลของน้ำเต้านะครับ พี่น้อง น้ำเต้าเฮาสามารถที่ว่านำมาเป็นผัก พืชผักข้างเคียงได้นะครับ ใส่รังสรรค์หรือว่าประกอบเมนูอาหารได้นะครับ บ่ว่าจะเป็นต้มยำทำแกงนะครับ ผลอ่อนก็สามารถที่จะนึ่งกับพวกปูพวกปลาได้นะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ อันใหญ่นี่นะครับ พี่น้องป้องปาย ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ นี่หนักโอนโตนเลยนะครับ ประมาณ 2-3 โลนะครับ พี่น้องเนี่ย 5 โลก็ได้ มีหน่วยใหญ่อีกกว่านั้นนะครับ พี่น้อง ประโยชน์ของน้ำเต้านะครับ พี่น้อง ใบเด้อนะครับ เฮาสามารถที่จะเอาใบของน้ำเต้าเนี่ยนะครับ มาคั้นมาตำเอา เพื่อที่จะใช้เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะครับ แก้ฟกช้ำดำเขียวได้นะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ผมคมชีกะนำพี่นำน้องมาเบิ่งสำรวจพี่น้อง ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ ให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยเทื่อหน้า กลับมาพบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ น้ำเต้า น้ำเต้าครับพี่น้อง น้ำเต้า หนักเลย หนักเลยพี่น้อง น้ำเต้า น้ำเต้า น้ำเต้า